มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ข่าวร้ายเจ้าหญิงแห่งสวีเดน สิ้นพระชนม์สิริชันษา 87 ปี เจ้าหญิงเบริกิตาแห่งสวีเดน พี่สาวของกษัตริย์คาร์ลที่ 16 กุสตาฟ สิ้นพระชนม์ในบ้านที่ซานตาปอนซา เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2024 สิริพระชันษา 87 ปี โดยกษัตริย์คาร์ลที่ 16 กุสตาฟ ได้กล่าวว่าพระองค์จะคิดถึงพี่สาวอย่างมาก เจ้าหญิงทรงสมรสกับเจ้าชายโยฮันจอร์จในปี 1961 และมีบุตร 3 คน แม้ว่าจะแยกทางในปี 1990 แต่ทั้งคู่ยังคงแต่งงาน จนเจ้าชายเสียชีวิตในปี 2016 เจ้าหญิงเบริกิตาเป็นผู้จัดการแข่งขันกอล์ฟ และเป็นเพียงพี่น้องคนเดียวที่แต่งงานกับเจ้าชาย จึงยังคงรักษาตำแหน่งราชวงศ์ไว้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teeney.com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ